รางวัลวันนี้ค่ะพี่ได๋ได้รับรางวัลอะไรเอ่ย
วันนี้นะคะก็ได้รับรางวัลพิธีกรหญิงดีเด่นค่ะจากรายการ ดี เอ็น เอ Talk ช่องโมโน ยี่สิบเก้า นะคะ ก็ ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าจริงๆใน สายอาชีพการเป็นพิธีกรก็เป็นมาหลายสิบปีแล้ว นี่ก็เป็นรางวัลในด้านของการเป็นพิธีกรรางวัลแรกค่ะ
รู้สึกภูมิใจมากเลยนะคะพี่ได๋
ก็รู้สึกดีใจที่มีคนเห็นผลงานของเราว่าเออ ควรค่าแก่การให้รางวัลค่ะ
พี่ได๋ค่ะขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเดือนหน้ามีข่าวแล้วว่าก็จะเริ่มถอดแมสกันแล้วค่ะในฐานะที่เราทำงานเกี่ยวกับแบบว่าด้านโควิดมาตลอดรู้สึกยังไงบ้างคะ
เอ่อ ก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ ก็ โรคโควิดเนี่ยมัน มันคลี่คลายไปเยอะแล้วนะคะ แล้วก็เราต้องยอมรับว่า สอง ปีที่ผ่านมา พวกเราทุกคนบอบช้ำกันเยอะมาก แล้วก็ บอบช้ำด้วย แต่ในขณะที่เราบอบช้ำเนี่ย เราทุกคนก็ต่างเรียนรู้วิธีการดูแลตัวเอง แล้วก็เชื่อว่าเราทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าจะต้องดูแลตัวเองยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าการที่มีมาตรการว่าให้ถอดหน้ากากได้แล้วอะค่ะ จริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าเป็นสัญญาณที่ดีทั้งต่างชาติเอง แล้วก็ในประเทศเองว่า เราทุกคนพร้อมแล้วที่จะ move on กันไปข้างหน้า เพราะว่า เราจะหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะโควิดอย่างเดียวมันไม่ได้ เศรษฐกิจแล้วก็ชีวิตของทุกคนเราต้องไปต่อค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างระมัดระวัง แล้วก็ คิดว่าทุกคนน่าจะมีความรู้ขั้นพื้นฐานแล้วอะค่ะ ว่าวิธีการดูแลตัวเองหากติดโควิด หรือว่าอยู่เป็นกลุ่มเสี่ยงจะต้องทำยังไงอะค่ะ เพียงแต่ว่าก็อยากจะฝากเอาไว้สำหรับผู้ที่มีผู้สูงอายุแล้วก็เด็กๆอยู่ที่บ้านว่าอย่าลืมว่าโอเคบางคนเขาอาจจะแบบชิลๆสบายๆอะค่ะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่คนที่เรารักมากที่สุดอะค่ะ แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นคนที่เรารักด้วยแล้วก็ เอิ่มอยู่ใน status ที่อาจจะค่อนข้างที่จะเปราะบางค่ะ ก็ ก็ดูแลกันสักนิดนึงค่ะ
อยากถามเรื่องจำนวนผู้ป่วยอะค่ะพี่ได๋ตอนนี้มีแบบมีเคสที่ยังยังคงติดต่อมาเรื่อยๆ
ยังมีอยู่เรื่อยๆค่ะ ก็ยังมีอยู่ทุกวันค่ะ เพียงแต่ว่าสมัยก่อน เอ่อ ต่อวันก็อาจจะหลัก สามร้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อวัน ตอนนี้ก็เหลือแบบสัก สามสิบสี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ ณ ช่วงที่พีคของเราอะค่ะ เรามีเคสตกค้าง โดยที่ไม่ได้รับการรักษาอะค่ะ อยู่ อยู่รออยู่ที่บ้านเนี่ยก็ หลักพันนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็เสียชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะ นั่นคือนานแล้วเนาะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปอะค่ะ ก็อาจจะเป็นด้วยประชากรในประเทศไทยฉีดวัคซีนกันไปเยอะแล้ว ก็เลยทำให้อาการไม่รุนแรง ถ้าไม่ได้มีโรคประจำตัวอะค่ะ คือส่วนมากติดโควิดจะ จะไม่ได้มีอาการเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของโรคแทรกซ้อนมากกว่า ที่ทำให้ ทำให้อาการทรุดลงอะค่ะ
อย่าง บางใครใครบางคนที่มีอาการอย่างเงี้ยค่ะพี่ไดค่ะเรามีอะไรแนะนำที่แบบให้เขาดูแลตัวเองเบื้องต้นหรือว่าสามารถรักษาตัวเองที่บ้านได้เลยไหมคะ
ทานยาตามอาการได้เลยนะคะสำหรับคนที่ติดโควิดแล้วก็ไม่ไม่รู้ว่าจะต้องแบบดูแลตัวเองยังไงแต่ว่าเชื่อว่า ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook TikTok ไอ จี คือมีคนแชร์กันเยอะมากค่ะจริงๆก็คือ standard เลยค่ะ อย่าคิดเยอะ เป็นอะไรก็กินยาอย่างนั้นปวดหัวกินยาแก้ปวดเจ็บคอก็กินยาแก้เจ็บคอเพียงแต่ว่าถ้าโอมิครอนเนี่ยอาจจะหนักหน่อยตรงที่ว่าเวลากลืนน้ำลายแล้วมันจะเหมือนมีมีดบาดอะค่ะเพราะฉะนั้นก็ ก็เป็นโอกาสที่ดีก็คุยกับคนน้อยๆแล้วก็พักผ่อนนอนพักผ่อนเยอะๆค่ะแล้วก็ ทานฟ้าทะลายโจรนะคะหรือว่า หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วค่ะก็อย่าลืมทานยาโรคประจำตัวด้วยเพราะว่าบางคนเป็นเบาหวานเป็นความดันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พอทานยาโควิดก็ลืมลืมทานยาความดันความดันก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยยาปกติก็ก็ทานด้วยเท่านั้นเองค่ะก็คือจริงๆวิธีการดูแลตัวเองก็คือง่ายๆเลยค่ะ
มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะแม่ยกค่ะในฐานะแม่ยก
ลิเก
ศรราม
อ๋อค่ะ
<laughs> เป็นยังไงคะเรามีการสนับสนุนเห็นที่ที่ไหน
เอ่อคือต้องบอกว่าจริงๆเห็นด้วยกับน้องมากๆนะคะเพราะว่าล่าสุดให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยน้องเขาก็บอกว่า ศิลปะวัฒนธรรมของไทยในหลายๆอย่างอะค่ะถูกขึ้นเป็นมรดกโลกแล้ว แต่ว่าลิเกอะค่ะเป็นสิ่งที่มีความสวยงามมากนะคะถ้าเกิดว่าเราลองมอง การแต่งเพลง ร่วมสมัยปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าเราลองมองรากมันจริงๆอะค่ะจริงๆไม่ว่าจะเป็นลิเกลำตัดอะค่ะ มันมีส่วนในการทำให้การการแต่งเนื้อร้องอะมันคล้องจองกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นแม่ยกหนึ่งแล้วก็ช่วยสนับสนุนน้องด้วยก็ถ้าน้องแบบ มีอะไรให้ช่วยก็พร้อมเสมอพร้อมกันช่วยกันดันให้ลิเกไปสู่มรดกโลกค่ะ